สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าสามพับหนังจระเข้มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนี่เป็นกระเป๋าสตางค์ที่ใช้งานดีมากที่สุดอีกหนึ่งรุ่น ไม่ว่าจะเป็นหนังงูหนังปลากระเบนหนังจระเข้ขายดีทุกรุ่นเลยนะคะ พี่ๆขาแล้วจระเข้เนี่ยน้องเอ๋ก็ไม่ได้มีเยอะและที่สำคัญนะคะ ราคาจากน้องเอ๋เนี่ยก็เป็นราคาที่ถูกมากนะคะ ตัวนี้เป็นหนังท้องสีแดงสดนะคะ หนังท้องจระเข้สีแดงสดเวลาถือออกมาเนี่ยสวยมากนะคะ แล้วก็ใช้งานดีมากกระเป๋าตัวนี้นะคะ ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ เจ็ดจุดห้า นิ้ว กว้าง เจ็ดจุดห้า นิ้ว สูง สี่ นิ้ว เป็นหนังท้องจระเข้เป็นผืน หนึ่งผืน หนึ่งแผ่นเต็มๆ ปกติเนี่ยน้องเอ๋ขาย หนึ่งพันเก้าร้อย บาท อุ๊ยก็ถือว่าถูกมาก ไม่รู้จะถูกยังไงแล้วนะคะ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทสำหรับหนังจระเข้ปกติแล้วกระเป๋าสตางค์หนังจระเข้เนี่ยไม่มีราคาหลักพันนะคะ หลักหมื่นอัพอ่ะราคาปัจจุบันนะคะพี่ๆขานี่คือกระเป๋าหนังจระเข้แท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์บริเวณท้องคือบริเวณที่ได้รับความนิยมและมีราคาสูงสุดนะ จากน้องเอ๋นะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ซับในผลิตจากหนังวัวแท้เกรด เอ ช่องใช้งาน สอง ช่องนะคะ แล้วก็มีช่องซิป มีช่องล้วงหลัง มีช่องล้วงหลัง และมีช่องล้วงลึก เอาไว้ซุกตังด้วยนะคะ นี่ช่องล้วงลึกช่องเนี้ยหลายๆท่านชอบรุ่นนี้ก็เพราะใช้งานแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ถ้างานล็อตนี้หมด ล็อตหน้าราคาปรับขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนนี้สินค้าเครื่องหนังจระเข้ประกาศปรับราคาขึ้นทุกโรงงานเลยค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ ถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้นะคะ พี่ๆแคปภาพแล้วทักแชทได้เลยนะคะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทาง หรือว่าโอนเงินสามารถแจ้งได้เลยนะคะ และสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube น้องเอ๋จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้ว ทักหาน้องเอ๋ทาง LINE นะคะ คือช่องทางติดต่อซื้อของง่ายมากนะคะ พี่ๆขาหรือจะโทรสอบถามน้องเอ๋ก็ได้นะ แต่ถ้าน้องเอ๋ไม่ได้รับโทรศัพท์ คือไม่เห็นหรือบางบางทีใช้ใช้มือถือในการทำคลิปหรือไลฟ์สดอยู่ ก็ทักแชททักไลน์มาได้เลยนะคะ ว้าว หนังหนึ่งผืนหนึ่งแผ่นใบนี้ลายสวยมากเป็นลายเขมือบซับด้วยค่ะ เป็นบริเวณท้องด้านบนสุดของจระเข้นะคะ จระเข้เนี่ยตรงเนี้ยเขาเอาไว้เขมือบอาหาร ถ้านำบริเวณตรงเนี้ยมาผลิตเป็นกระเป๋านะคะ ก็เลยเรียกว่าเป็นบริเวณเขมือบซับนั่นเองนะคะ พี่ๆค่ะ คือลักษณะนิสัยของจระเข้เวลาจะหาเหยื่อเนี่ยเขาจะนิ่ง นิ่ง เล็ง จนเขามั่นใจแล้วเขาก็จะกระโจนใส่เหยื่อด้วยความแรงและเร็วและทรงพลัง แล้วเขาก็จะกัดเหยื่ออย่างแน่นนะคะ เสร็จแล้วนะคะก็จะบิดบิดนะคะทำให้เหยื่อตายแล้วเขาก็จะกลืน เขมือบลงอย่างทรงพลังนั่นเองนี่คือที่มาที่ไปของบริเวณเขมือบทรัพย์นะคะพี่ๆขานี่คือลักษณะนิสัยของจระเข้ปกติแล้วเนี่ยถ้าได้เล็งเป้าแล้วนะคะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เคยพลาดโอกาสพลาดน้อยมาก <laughs> นี่คือบริเวณอีกบริเวณหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากนั่นเองค่ะอ่ะดูนะคะว้าวด้านในนะคะผลิตจากหนังวัวแท้เกรด เอ ต้องย้ำแหละค่ะเพราะว่าหนังสวยอะค่ะต้องย้ำแหละค่ะเพราะต้นทุนกระเป๋าน้องเอ๋แพงแพงกว่ากระเป๋าทั่วไปน้องเอ๋ก็ต้องย้ำแหละนะ ว้าวต่อไปค่ะสีดำพี่พี่ขาสีดำดูนะอือหือเงามาก หนังนี่ไม่มีสากมือเลยนะคะคืองานฟอกมาตรฐานค่ะไม่มีรู้สึกว่าหยาบหรือว่าสากมือหรือว่าแข็งเนี่ยไม่มีเลยหนังฟอกดีสีสวยและลวดลายแต่ละใบคือการวางแพทเทิร์นการเลือกหนังดีมากเลยและราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทมีบริการเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะจ๊ะใบนี้เรียกว่าลายตารางปล้องไผ่นะคะดูด้านโอ้โหสวยจังเลยและทุกออเดอร์ก็เหมือนเดิมค่ะน้องเอ๋มีของแถมให้ของแถมซึ่งขายถูกขนาดเนี้ยก็คุ้มแล้วนะคะแล้วของแถมนี่ก็คือราคาสูงมหาศาลด้วยผลิตจากหนังแท้เชื่อไหมเฉพาะของแถมของน้องเอ๋นะตีเป็นมูลค่าตลาดหนังวัวใส่ซองจดหมายเออไม่ใช่หนังวัวใส่บัตรเนี่ยขึ้นห้างเนี่ยใบหนึ่ง สองพันห้าร้อย บาทเฉพาะค่าของแถมน้องเอ๋เนี่ยราคาขึ้นห้างอ่ะ สองพันห้าร้อย แล้วแล้วกระเป๋าน้องเอ๋เนี่ยขึ้นห้างเนี่ยเป็นหมื่นแล้วสองชิ้นเนี่ยน้องเอ๋จัดให้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทแต่งานที่น้องเอ๋ส่งให้พี่ๆสามารถใช้ได้ตลอดชีวิตนะคะสวยและแข็งแรงทนทานระดับนั้นเลยค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะว้าว สวยจังเลย ท้องติดไข่ปลาสวยมากค่ะสีม่วงเห็นไหมจระเข้แท้ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์ที่น้องเอ๋หยิบมาแต่ละใบเนี่ยลวดลายไม่ซ้ำกันเลยแม้แต่ใบเดียวทุกสีทุกใบไม่มีซ้ำกันเลยพี่ๆขาจระเข้ปลอมเนี่ยดูไม่ยากหรอกนะเคยอะลองลองเข้าไปดูในเว็บไซต์ต่างๆก็ได้พิมพ์คำว่าในแพลตฟอร์มต่างๆพิมพ์คำว่า จระเข้ปลอมเครื่องปั๊มจระเข้ปลอมเครื่องหนึ่งเป็นหลายล้านนะคะสมัยก่อนเนี่ยเป็นสิบล้านเลยแต่น้องเอ๋ไม่รู้ว่าปัจจุบันนี้เครื่องหนึ่งราคาเท่าไหร่นะคะอ่าเขาจะใส่หนังแท้เข้าไปคือเขาจะใส่หนังวัวเข้าไปพอใส่หนังวัวเข้าไปปึ้งเครื่องใหญ่มากเลยนะแล้วก็ปั๊มเอาเครื่องน่ะปั๊มลงมาปึ้งได้จระเข้ออกมาทีเดียวเป็นสิบยี่สิบตัวเลยเครื่องใหญ่ๆนี่ปั๊มทีหนึ่งได้ตั้งสามสิบสี่สิบตัวนะคะลายออกมาเหมือนกันทุกใบ ลายออกมาเหมือนกันทุกตัวเพราะว่าเป็นจระเข้ปลอมแต่ของแท้เนี่ยมันต้องไม่เหมือนกันเลยแม้แต่ใบเดียวซึ่งวิธีสังเกตก็เหมือนมนุษย์นี่แหละค่ะที่เหมือนกันสุดๆก็จะมีแต่ฝาแฝดเท่านั้นแหละ <laughs> ใช่ไหมคะโอ้โหผืนนี้ ท้องติดไข่ปลาเป็นแผ่นเป็นผืนสวยมากเลย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทค่ะไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะสีต่อไปค่ะสีน้ำเงิน ว้าว เป็นลายเขมือบทั้งคู่ เป็นลายเขมือบทั้งคู่แล้วลายแบบว่าล่องลายลึกชัดและสวยงามมากพี่ๆดูสีน้ำเงินดี ดูดี ดูดี เดี๋ยวน้องเอ๋กางให้ดูนะ คือน้องเอ๋เห็นลายระดับน้องเอ๋ก็จะรู้น้องเอ๋อยู่กับเขาทุกวันน้องเอ๋ก็จะคุ้นชินกับลวดลายอ๋อตรงนี้ผลิตมาจากตรงไหนตรงนี้ผลิตมาจากตรงไหนนะคะ บริเวณเขมือบซับคือบริเวณตรงนี้หรือเรียกอย่างนึงว่าเป็นบริเวณปีกผีเสื้อ ลักษณะของบริเวณนี้คือ ตรงกลางใหญ่ไล่มาขอบด้านข้างซ้าย ขอบด้านข้างขวาก็จะเล็ก ด้านบนใหญ่ไล่ลงมาก็จะเล็กนะคะ ก็จะเป็นบริเวณที่อ่าหนึ่งตัวเนี่ยมันมีแค่หนึ่งจุดอะตรงเนี้ยคือหนึ่งตัวจะทำเขมือบได้แค่หนึ่งใบเห็นไหมการไล่ระดับของหนังนี่คือสวยสุดยอดมากนะคะสีน้ำเงินใบเนี้ยพี่ๆดูสิแผลลึกแผลยาวไม่มีนะคะ เราก็คัดหนังมาให้อย่างดีซับในก็สุดแสนจะสวยงามมาก พี่ๆประทับใจแน่นอนนะคะ ไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะ สีต่อไปนะคะ ว้าว อ่าจระเข้ตัวใหญ่มาก ว้าว ใบนี้ก็เป็นเขมือบซับด้วยนะเป็นติดเขมือบนะ สวยมากเลยค่ะ สีเขียวมรกตนะคะ ย้ำราคากับพี่ๆเลยนะ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท รุ่นเนี้ยเวลาถือใช้งานเนี่ย เวลาซื้อเข้าซื้อของนะถือออกมา แค่ถือเฉยๆยังดูดีเลยค่ะ ถือแบบยิ่งใช้แล้วยิ่งเงาเนี่ยคือถือแล้วสวยไม่พอใช้ไปนานๆยิ่งสวยยิ่งเงา พอพี่ๆใช้ไปสักพักหนึ่งคนที่อยู่ใกล้ตัวตอนแรกเนี่ยอาจจะแบบไม่หรอกพี่ชอบหนังหรอกพอผ่านไปสักสิบปีห้าปีสิบปีเห็นใช้นานๆเข้านานๆเข้าเอ้าใช้นานๆเข้าแล้วมันสวยขึ้นเหรอมันเงาขึ้นเหรอเดี๋ยวคนใกล้ตัวก็อยากจะใช้ด้วยแต่ปกติแล้วส่วนมากที่น้องเอ๋ส่งไปนะคะ ร้อยละเก้าสิบแปดโอ้โหร้อยละเก้าสิบเก้าคนใกล้ตัวชอบหมดขอซื้อด้วยนะคะคนใกล้ตัวชอบหมดใครเห็นก็ชอบหมด แล้วก็มีแต่คนถามว่าซื้อที่ไหนมีจากหลายๆท่านเนี่ยพอรับของไปแล้วนะคะพอเห็นของจริงเนี่ยก็ติดต่อกลับมาซื้อของกับน้องเอ๋เยอะมากเลยนะคะพี่ๆขาบอกเลยของดีปากต่อปากเลยแหละนะคะไปต่อกันที่สีต่อไปโอ้โหสวยมากเลยหนังท้องสีส้ม หายากมากนะคะหนังท้องสีส้มสวยมากๆเลยค่ะ อ่ะดูความสวยค่ะหมุนให้ดูสามพับหนังท้องจระเข้ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทโอ้ยราคาจากน้องเอ๋เนี่ยพี่ๆขานี่ก็ถือว่าเป็นราคาที่ถูกที่สุดแล้วนะคะขายถูกมากราคาที่ส่งให้เนี่ยเป็นราคาส่งแล้วค่ะเป็นราคาส่งเลยแหละเออ เนี่ยเนี่ยสมัยก่อนเนี่ยราคาส่งเนี่ยใบหนึ่งสองพันกว่าบาทนะคะแล้วก็ต้องซื้อยกตั้งด้วยนะไม่ได้ซื้อทีละใบด้วยนะสมัยก่อนนะตอนที่ไม่มีโควิดนะ อ่าต้องบอกนะว่าหลังโควิดมาแล้วเนี่ยเศรษฐกิจหรือการท่องเที่ยวก็ไม่ได้กลับมาฟู่ฟ้าเหมือนก่อนโควิดนะคะเพราะว่าหลายประเทศก็บอบช้ำแล้วก็เสียหายทำให้แต่ละประเทศก็ต้องมีการฟื้นฟูเศรษฐกิจในประเทศอย่างจีนไม่ส่งนักท่องเที่ยวมาเลยและหลายๆประเทศก็เกิดภาวะสงครามทำให้สินค้าส่งออก แล้วตระกูลสินค้าฟุ่มเฟือยของงานสินงานงานสินค้าของเราถือว่าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะเป็นสินค้าที่มีราคาในตลาดคือสูงมากอ่ะแล้วถ้ามีสภาวะเศรษฐกิจหรือว่าโรคระบาดหรือสภาวะสงครามเมื่อไหร่สินค้าพวกนี้ก็อาจจะได้รับความนิยมน้อยลงจากทั่วโลกแต่น้องเอ๋อะโชคดีมากเลยคือในประเทศเนี่ยพี่ๆให้ยังให้การสนับสนุนที่ดีมากปกติที่ผ่านมาสามีน้องเอ๋ขายตลาดต่างชาติอย่างเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มตลอด ยี่สิบห้า ปีก็มีน้องเอ๋เนี่ยเข้ามาทำงานกับสามีนะคะก็ได้ขายในประเทศไทยเนี่ยเจ็ดปีเต็มก้าวเข้าสู่ปีที่แปดแล้วได้รับการตอบรับที่ดีตลอดต่อเนื่องนะคะเออเพราะว่า สินค้าที่เคยได้รับความนิยมจากต่างชาติหลายสิบปี ยี่สิบสามสิบ ปีอะ ถ้าไม่ติดปัญหาจริงๆขนาดขนาดติดปัญหาสงครามหรือว่า ฟื้นฟูเศรษฐกิจหรือว่าช่วงโรคระบาดเนี่ยต่างชาติก็ยังมีพยายามติดต่อซื้อในประเทศอยู่เรื่อยๆนะคะไม่ได้หาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้าเทียบกับเมื่อก่อนยังถือว่าน้อยลงมาก จากภัยจากจากภัยเศรษฐกิจจากภัยสงครามจากภัยโรคระบาดต่างๆมีผลกระทบต่อสินค้าเพราะสินค้าเป็นสินค้าฟุ่มเฟือย เป็นสินค้าที่มีราคาสูงมาก สินค้าของคนนี้ราคาขึ้นห้างสูงมากแต่ขอโทษนะคะคนไทยผลิตให้กับคนไทยใช้ที่ขายต่ำกว่าทุนนะราคาที่พี่ๆเห็นนี่คือต่ำกว่าต้นทุนแล้วพี่ๆไม่ต้องตกใจนะน้องขายของแท้หรือเปล่าทำไมราคาถูกจังเพราะปกติพี่เคยเห็นกระเป๋าสตางค์อย่างเงี้ยเป็นหมื่นพี่ไม่ต้องตกใจน้องเอ๋อยู่ในแหล่งผลิตเป็นเรื่องปกติคนอยู่ในแหล่งผลิตถึงผู้บริโภคโดยตรงก็เป็นเรื่องปกติที่ต้องได้ราคาพิเศษอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วน้องเอ๋ก็เปิดเผยข้อมูลส่วนตัวมากเลยสถานที่ตั้งที่ลงที่ร้านอยู่ตรงไหนน้องเอ๋แจ้งหมดโอ้โหถ้าขายของปลอมป่านนี้น้องเอ๋จะอยู่ยังไง <laughs> พี่พี่ค่ะถ้าน้องเอ๋ขายของปลอมพี่พี่คิดดูว่าเจ็ดตลอดเจ็ดปีที่ผ่านมาน้องเอ๋จะอยู่ยังไง อยู่ไม่ได้แล้วนะคะแต่ที่ยังอยู่ได้และยังอยู่ได้ได้รับการสนับสนุนตลอดต่อเนื่องเพราะสินค้าน้องเอ๋เนี่ยมีคุณภาพจริงๆไปต่อกันที่บริเวณต่อไปค่ะมีให้ชมนิดหน่อยบริเวณกระดูกกลางหางสีดำสองใบสุดท้าย สวยมากน้อง พี่ชอบบริเวณกระดูก มันดูสวยดุดันดีทรงพลังดีได้ได้อยู่แล้วไม่มีปัญหาค่ะแต่มีน้อยนะคะมีแค่สองใบเอง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่ากันอืมราคาดีมากเลยค่ะ ราคาดีมากจริงๆอืม งานดีมากตอนส่งเราก็แพ็คให้อย่างดีนะคะเราใส่กันกระแทกเยอะมากบางทีกล่องภายนอกอาจจะโดนกระแทกนะคะ อ่ะแต่พอเปิดออกมาไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่าข้างในเราใส่กันกระแทกแบบเยอะมากค่ากล่องค่ากันกระแทกเออค่าแพ็คเก้งของเราอะมหาศาลมากเลยลูกค้า รับของแล้วชมทุกคนเลยว่าเราแพ็ค หนาแน่นมากค่ะ ตอนแกะก็อาจจะเหนื่อยหน่อยนะคะ แต่เปิดออกมาแล้วมันชื่นใจ ต่อไปค่ะจะให้ดูบริเวณกระดูกท้องสีแดง เหลือใบเดียวแล้วก็สีเดียวได้สองเวอร์ชันในหนึ่งเดียวหนังหนึ่งผืนแบบไร้รอยต่อจริงๆบริเวณนี้แพงสุดและหายากด้วย นะคะ แต่หนูก็ขายเท่าเดิมคือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท พี่ๆค่ะเอาดูเลยอะหนังเนี่ยแผลไม่แผลลึกแผลยาวไม่มีเลยคือใบเนี่ยคือสวยตาแตกมาก และต้นทุนอะเกินพันนะคะ ต้นทุนเกินพันนะน้องเอ๋ขาย หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาท อืมถูกเหลือเกิน จริง ๆ ต้นทุนไม่ใช่หลักพันหรอก อันนี้มันเป็นราคาที่โรงงานและฟาร์มขาดทุนนะ ส่วนตัวน้องเอ๋บวกกำไรน้อยมาก พี่ๆได้สินค้าจากน้องเอ๋ไปคุ้ม เอาไปไว้ใช้ไปไว้แจกเป็นของขวัญของฝาก คุณภาพเทียบเท่างานหลักหมื่นหลักแสนนะคะ โอเค ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยค่ะ แล้วน้องเอ๋จะทำคลิปให้พี่ๆได้ชมกระเป๋าสวยๆแบบนี้อีกนะคะ และพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ